เห็นอะไรไหมครับ ว้าว มันคือแตง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่เส้นกะพ้อนะครับ จะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ทางลัดเพื่อไปทะลุที่บ้านบาลูกานะฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Amir-paplern คนบ้านๆ เรามาอยู่ที่บ้านบาลูกาหมู่ที่ 4 ตำบลกะรูบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานีนะครับผม บังเอิญว่าผมผ่านมาแถวนี้นะครับ และก็ผมจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันสะดุดตานะครับ ทำให้ผมต้องแวะแล้วก็แชะนะครับ แล้วกลับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับผม งั้นเราไปดูกันนะครับว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ Duk apa, be? Duk apa?
Teluk be tengok sikit.
Tak apa, tak apa. โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ นะครับ โอ้ ว้าว มันคือแตงกวานะครับทุกคน แตงกวาปลูกในที่นานะครับ เอ้า บ้านเราไม่มีแน่ๆ ครับ แสดงว่าต้องมีอะไรดีแน่ๆ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บข้อมูลกับผู้ดูแลกันนะครับ
Kito nak buh lado พริกหยวก.
Lah itu ah.
Ya, ya. Anu baru duk pok eh.
Oh, lado, lado.
Lado solok, lado พริกหยวก eh.
Oh, lado besar lah kan.
Ya, ya.
ก็หลังจากที่ผมได้คุยกับผู้ดูแลที่นี่นะครับก็บอกว่า เป็นโครงการของผู้ใหญ่บ้าน บารูกาที่นี่นะครับหมู่ที่ 4 นะครับของตำบลการุบีอำเภอกะพ้อนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแปลงต้นแบบนะครับ ของ ชุมชนที่นี่นะครับนำโดยของผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนบริหารจัดการและก็มีท่านคนนี้ครับที่เป็นผู้จัดการนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 แปลงใหญ่ๆนะครับ แปลงแรก เป็นแตงกวา นะครับ แล้วก็แปลงที่ 2 ก็จะ ลงพริกหยวกนะครับ ถ้าดูแล้วที่นี่ก็น่าจะเป็นที่นานะครับที่ปลูกข้าว นะครับ แต่เขาอาจจะใช้วิธีการเกษตรแปลง รูปแบบใหม่ นะครับ โดยใช้วิธีปลูก แตงกวานะครับ ด้วยการ ทำ เขาเรียกว่า เหมือนกระถาง นะครับ แล้วก็เดินสายน้ำไป ตลอดทั้งสายนะครับ ดูสิครับ โอ้โหกว้างมากนะครับ แต่ข้างๆก็เป็นที่นาของชาวบ้านเขานะครับ โอเคครับทุกคน เนื่องจากว่าผมมีเวลาน้อยมากนะครับ บังเอิญว่าผมผ่านมาแถวนี้นะครับ เลย เจอกับ Amir-paplern คนบ้านๆก็ต้องแวะและก็ต้องแชะเก็บภาพเพื่อกลับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีเวลาเนี่ยก็อาจจะเจาะลึกข้อมูลมากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้ก็คงไม่มีโอกาสนะฮะก็ ขอบคุณ พี่ ผู้ดูแลนะครับที่ ให้ข้อมูลแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับโอเคผมสัญญาว่าถ้ามีโอกาสผ่านมาทางนี้ ผมจะเจาะข้อมูล กับพี่เขาให้ลึกกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะกลับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับผม
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.